อาหังอันว่าคารัตนศิลป์อินตาไทยราชขอกราบทาน ขอนมัสการท่านมหานักปราชญ์เจ้ายากูเฒ่านมเนนเคยได้เห็นได้พ่อตั้งแต่พ่ออินตาสอนทั้งบทก่อนและจังหวะ วาดอีสานลำเพลิน ก่อนยังยืนหยัดไว้จังหวะลำวาดขอนแก่นพวกพี่น้องแฟนแฟนทั้งบ้านไกลและบ้านไกล ยังจำได้อยู่บ่ลืม พออินตาลดลวงแล้วดอกคือดังพระจันดาบรัตนศิลป์ยังร้องลาบลดบ่ลืมมุนข่าว เอาสมัยมาเพิ่มตีเติมอีกนิดน้อยมีทั้งเพลงและซอยพญาน้อยใส่น้ำเว้าพื้นลำว่านี่ก็ดีสัวบ่ทันเห็นคันบ่เป็นตาเอาโปรดอภัยนางบาง ฟังเสียงหวนหวนฟ้า เบยเบิกบัวลาภา พระพิรุณกำลังไหลดอกลังลงห้ำพื้นท่านยานของใส่ในสวนฝังปลูกในนาพันพืชเขากะเขียวอ่อนอ่อนงามอุทกังแม่น้ำมัสาชาติซุ่มกองมองดูผลปลาลาขันมากไม่ไปตามต้น ทุกคนหวังของใส่ของกินทั้งของแตงขั้นบ่โซเกิดแรงสีหน้าก็ซื่นบาน แม่นว่าการไฟค้า ก็ขายง่ายกำไรดีชาวงามีเงินทองหมู่เศรษฐีกับพ่อยอ้วน ฟังสำนวนนางแก้วผู้ไก่ดำรูปสัวเดียวนี่บ่มีผัวแต่เป็นสาวใหญ่แล้วโตแก้วแม่นยิง อยากมีคู่ก้อมกิ่งเสมอดังใจเขาผู้หญิงเฮาทั้งหลายก็ดังกันทั้งนั้น พิแต่สีสันเนื้อผู้ไก่ดำรูปสัวไปก็อยากมีผัวสาสนเปลี่ยนอาเซียเมียสิได้นางรถโยนทุกคนเป็นจังสี ทุกคนเป็นจังสี ดอกไก่ส่วนยิ่งสาวไก่ขาวสูงงามอารามตาผู้มองเยี่ยมเป็นน้ำปูเพ่พุ่นหนุนกำจะน้ำจองรักษาศีลให้ถูกต้องกายเจ้ากะจังสวย เปลี่ยนผู้ปากกอบด้วยทัศนะทั้งสีบจะได้งามเกินคนบ่อยากจนใจยง ตัวของฉันนั่งแก้วผู้ไก่ดำรูปสัวแต่จิตใจอยากกลัวจอมเจ้าพอยอดชาย คิดไปหลายมันหนักนับมือยุงมุ่งมั่งจังหากคา หนามาจังหากไพ อคันทางสิได้ แม่นละบ่มี พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สำบายดีพ่อแม่พี่น้องรับทราบดิฉันหญิงมีน้ำอยู่แล้วว่าแก้วนามาขนานแท้และดังเดิม <laughs> พี่น้องเอ้ยสุมือสุเว้นนั่นเห็นหมู่พวกขึ้นมาหาอยู่บ่เศร้าแต่ว่ามื้อนี้จ้า ว่าแม่นมันไปใส่บ่มันเห็นบ่เห็นมันขึ้นมาเล่นน้ำแก้วบ่เห็นมันมาหาแก้วเอาละจำเป็นฉันจะต้องนั่งถ่าอยู่เฮือนนี่สากอนถ่าหมู่พวกขึ้นมาหาสากอนว่าเป็นจังไดเขาพากันไปใส่กับบ่รู้มื้อนี้ มื้อนี้อากาศกว้างฟ้าสว่างกลางหาวสาวบ่มีแฟนจองในแต่มองเมินฟ้า ดูหน้าผาไกลกว้างเขียวเนียนบ่สิ้นลำก็จึงเห็นว่าน้อยลอยฟ้าว่าพาลม ตกลงท่วมเมือนน้อยของนางบ่เป็นวางนางเจียวฟ้าวย่างเข้าไปเยี่ยมลำดู ว่าวันนี้ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเป็นว่าวของไผสมสะเหล่าน้องยายสิเล่าเอาไปเมียน เอาไว้ในเงินหน่อยสิไปคอยของเบิงมันสิเป็นว่าวเจ้าละของท่านเพิ่นผู้ใด เอมื้อนี้ฉันเก็บได้ว่าบ่รู้ว่าว่าวนี่เป็นว่าวของผู้ใดจะเปลี่ยนเสียไปไว้ในเงินสะก่อนจากกาแก้วหนามาผู้ไก่ดำรูปสัวหน้ากะแม่นหน้ามาไผพอสินายสาง มื้อนี้บ่ได้ยังสิลงจากเคหาสองอาถากวยก่อนกะอ่อนละนวยถ้วยฟอน นางก้าวแล้วผู้ตกแต่งแปลงกายนางก้าวแล้วตกแต่งแปลงกายไล่ล่าพนาภาเคียงกวงมองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงลาผู้ทั้งสัวเยินนางน้อยเอียงกายกดเจ้าทวงเรียกเราดอนลอกกกระเดาเทียมทับบังทางมันเบื้องทางถึงทางใต้เลี้ยวไปเป็นหมอออกจากดอนสานีน้อใหญ่กวงควงขันลันเขาได้ยินเด้อได้ยินเสียงแขกตากะว่าบาละวอนเสียงละเป็นสำเนียงเพลงสละมวนละมุมดังกองโอ้อกฉันชอกช้ำเหลือขนาโอ้อกฉันชอกช้ำเหลือขนาไม่มีคู่วิวาน้ำตาไหลพาวฉันเป็นสาวนี่ช่างหนาวหัวใจเสียงเลไลหลิงร้องละอมทำให้ฉันตรอมตรมชอกช้ำเหลือขนากาว่าห้องเสียงว่อนวีวอนคิดอ่อนซ้อนวางนี่ได้เดินเข้าป่าไผ่ลิงลำไม่ตินตำลำสุลามียุ่งยางหนากระตังดอยห้อยกลัว ฉันกลัวตัวน้องนี่นอนเปี่ยวยังไม่มีใครเลี้ยวคิดจะมาเป็นแฟนคิดไปช่างลำบากและเส้นทางก็อยากมีแฟนเชิญพี่มาจับจองได้แต่มองดูเดือนดาวเด่นน้องนี่มองดูเดือนดาวเด่นละพระจันทร์วันเพ็ญสวยเด่นงามตา รักกับแค่ไม่สมปรารถนาองค์พระเทพเทพาช่างไม่เห็นใจเลยเฉยชมดาวกลางป่าไผ่พงเทือนละจังว่าเดือนสีคอยลมน้อยคอยผิวอยู่ต่างต้นตาบต้อสะเดาบานตามพลานเลี้ยนหล่อเลียบพนังหินเกอ โอ้ยลาพี่เอ้ยมันขึ้นกลายเป็นมือสัปดาห์หมุนเปลี่ยนปีเดือนนับมือคอยคอยอายก็เงียบไป คิดสงสัยวางนั้น บ่มีข่าวมาถึงตายแล้วเนาะทั้งโตปวงละเมอน้ำอาย เดือนก็ง่ายย่ำแรงแรงใดใดแต่จมแสนละทมทุกท่วมถมทอนอ่อนละอา เกือบสิเป็นปวงบา ให้หำน้ำพระองค์ก็หักลงไหลคิดตั้งแต่ทางโตพี่ โอ้ยเพิ่นเป็นแนวท่องดีโตมันแนวท่องเกหมองมัวกว่าชีฝนหยีเห็นข้าวก้อนปุ่นพระองค์เว้าต่อพระนาง หาสิ่งใดมาลบล้างให้ลืมพี่บ่มีหลงเป็นว่าเป็นเสือเลอจนว่าเป็นเสือเลอปวงละเมอน้ำอาย ว่าตัวใบลาฝ่ายผัดกลายเป็นหมอนแม่และนำทางสู่มือก็เลยจอยว่าลอยลงเหลือพระองค์ยิ้มน้องเห็นโหบ่พอใจแน่บ่เห็นภายในพระเกียรติสร้างบังเวน ความมักเป็นคือนี่สารวนบุญใหญ่คิดไปใส่กระบอกลุ่ม มันกวางขาดใจ ยิ่งได้เป็นจังสี ต้องถึงที่มรณะ เกี่ยวควรไปจะถามแม่พนา ก่อนหน้านี้ เอาละฉันจะต้องไปถามแม่เบิ่งสะก่อนว่ามือออกไม้สิบหกคำน่ะมันสิมีอีหลีบ่หรือว่าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย สรรพากรกอดเกี้ยวก่อนเก่าบ่มีสูตรลำนิทานสมมุติว่ามวนเมาบ่มีแล้ว มีหลายแนวลำเลืองทั้งดีทั้งชั่วเอาผสมเกลือกลัวกันไว้ก็จังดี มีไฟต้องมีน้ำน้ำตามก้อยมอดมีดีมีชั่วไว้เป็นกำเกิงกัน มีมันบ่มีเนื้อผักเกลือผสมตืมก็จังซึมดื่มได้ทำให้แซ่บนัว มีกว่าต้องมีกาแกมกันพันต่อเป็นผู้ขอขอดไว้ย่ำไก่ต่อกัน น้ำของฉันวันนี้คือยายกากำเป็นคนทำให้เข้าสวนหน่อยนอกเมือง มีทั้งอาชีพเลี้ยงด้านไฟกระทำสวนผัวฉันตายไล่ป่าตั้งแต่โดนนั่นแล้ว ตัวของฉันเป็นไม้ผัวตายเป็นหมากค้างมีลูกนางนามาพ่อได้เบ้าปากดอม แม่กะหอมมาแก้ว พอลูกเกิดในอกไปสิตีเตือนความว่าบอดีกะค่ำแล้วน้ำของนางคือนางแก้วเพราะความฝันฉันประหลาดฝันว่าเทวราชเจ้าเอาแก้วหน่วยมณี สีดำเหลื่อมถือมาม้วนหมอบถึงน้ำหูพระไม้เป็นนาคาบดี แม่ยังมีหาแก้วบ่จางเกียรติกะใจเกียรติในสุบินนิมิตรดบ่ไหลลืมได้ อายุของนางนั้นสิบหกปีบ่ทันใหญ่ไสยศาสตร์ลึกบานางหูสู่ประการ ปีใดฝนสิแรงหรือลำบากอุดมดีนางต้องมีวิธีทางเหตุการณ์อันไกลไกล พาณิชย์การสินค้าแนวใดก็ได้ค้านางกระบอกมันได้หามาไว้ทาค่อยตอนต่อใส่เงินความเจริญก้าวหน้าแม่ลูกทั้งสองไผกะมองไม่เห็นลาบรวยบ่มีแล้วเป็นพอบุญของแก้วผู้ไก่ดำรูปกำแม่นทำสวนปลูกไว้ของนั่นกะค่าสูง ทุกสิ่งสมมาตรมุ่งได้ดังใจหวังพอนางเป็นคนดีแม่นบ่มีไผฮู้ เป็นคนดูลาล้นคนลาออกปากบ่ลำบากยากแค้นผัวสอนกะบ่มี ต่อไปก่อนเท่านี้มีไม่ยังหลายอธิบายเป็นก่อนกะมากไป บ่มีแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องรับทราบน้ำของฉันนี่ก็มีอยู่แล้วว่ายายกากำเป็นแม่ของนางแก้วนามาพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นมือเป็นเว้นน่ะนะมีลูกสาวอยู่ผู้หนึ่งตัวชื่อว่าแก้วนามาจ้าว่าเป็นอีหยังดอกนางกระไดเออจิตใจหมองเศร้านาเนี่ยบ่เศร้าบ่หมองจ้าว่าไม่นางมีเรื่องอีหยังกุมหมกทกใจดอกขนางมานี่สิถามเบิ่งซะก่อนเออว่าเป็นอีหยังสนิพี่น้องสมบัติมีในห้องเงินสั้นกะเขินขาดแม่ผู้แนมลูกน้อยแรงเศร้ากะแตงต่างตา หาหมอนมายัดไว้พันเอาไหมมาตำยังบ่ทันสิแล้วพันเอาขึ้นสังม้อยจักว่าเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยลูกผู้ขานั้นลาลาตาเหลืองเข้าน้ำก็บ่อยากกินแต่เดี๋ยวนี้แม่ สบายดีแม่เกี่ยววายเออเป็นจังไดล่ะล่ะเอ้ยวายพระมีความสุขเถอะลูกแม่จะเป็นอีหยังล่ะลูกเอ้ยหน้าเจ้าน่ะคือจังบ่ซื่อบ่บานายแท้บ่สู้แม่ฟังมึงก็ดูมีหยังเรื่องหยังนักหมกทกใจว่าล่ะแก้ว โอ้ยความลูกหมองมนเศร้าลืมเล่าลงสติเหตุปันมีมาถึงก็ฮอดตัวนั่นแล้ว เมื่อนองค์กุมารเจ้าเพิ่นมาจ่าดอมลูกป้าสิรับลวงเขาไปไว้ราชวั งแต่แก้วนอนนั่งท่าก็หลายมิ่งสัปดาห์แม่เอ๋ยยังบ่เห็นไผมาก็หนอดเท่าไพ่พี่ แม่สิยินดีด้วยดอมฉันหรือว่าบ่ขอให้แม่จงเว้า กันจาตาน ต่อพนา เด้อแม่เอ๋ยเด้อแม่เอ๋ย แม่มือนั้นลูกมาอยู่เกี่ยวมือหนึ่งนั่นแก้วนามาออกมาอยู่กลางซ่านมีอาการมั่วหมองมนพระไทยบ่มีแล้วแก้วเลื่อยๆไปนาเมฆาอากาศก็จะเห็นว่าหน่อยลอยฟ้าว่าพาลมตกลงท่วมเมื่อหน่อยของนางบ่เป็นวางนางแก้วฟ้ายางเข้าไปเยี่ยมลำดูแม่ว่าวนั่นน่ะบ่แม่นว่าวของผู้ใดได้แม่แต่ว่าเป็นว่าวของพระปิ่นทองในฐานะที่แก้วเก็บว่าวได้นี่พระปิ่นทองเพิ่นก็เลยให้เลือกเอาสินจ้างรางวัลแม่ แก้วนี่บ่อยากได้สิ่งอื่นนอกจากได้พระปิ่นทองนั่นน่ะเป็นผัวแม่ ไว้ตายแล้ว แม่เพิ่นนัดเพิ่นพัดเพิ่นหมายแก้วไว้ว่ามือออกมาสิบหกค่ำนั่นน่ะเพิ่นสิมาลักเอาแก้วเข้าไปอยู่ในเวียงในวังมันใกล้ฮอดละไปแม่มือออกมาสิบหกค่ำแม่นผู้ใดนัดผู้ใดพัดเดี๋ยวนี้แก้วเอ้ย แก้วล่ะแก้วแม่สิเว้าสู่ฟังเด้อมือออกใหม่นั่นมันมีแต่แต่สิบสี่ไปฮอดสิบห้าเท่านั้นตัวผู้ใดว่ามันมีจักเทื่อมือออกใหม่สิบหกค่ำแก้วเอ้ยมันบ่มีมันบ่มีจักเทื่อมือออกใหม่สิบหกค่ำมันแก้ว แม่ หมายความว่าเพิ่นมาตัวแก้วน่ะติแม่ตัวนั่นแหละแก้วเอ้ยแก้วว่าเพิ่นสิมามีมาแต่ใส่น้ำมือออกมาสิบหกค่ำแม่เนาะ โอ้ยความลูกหมองมนเศร้า โอ้ยคำโบราณเพิ่นว่านั่น แก้วกะจื้อจำเอาบ่มีเศร้าไล่ลากะปล่อยวางไปได้ เพิ่นว่าเป็นกษัตริย์นี่บ่มีสองความปากดอกนะคันได้ออกปากตานไหลทิ่มบอนมี แนวสัจจวาจานี่ของมันแพงถึงขนาดแม่เอ้ยต้องได้ฮักกว่าเนื้อตัวเจ้ากะจังควร หาสำนวนล่วงลึงล่วงยิ่งเบาไล่เป็นกษัตริย์บ่ได้ใจนั่นบ่เที่ยงตรง ให้แม่แย้งล่วงขึ้นหนอปราสาทหลังสูงหลังขมุงใบสีหน่วยกระดิ่งดังคอง ให้แม่ไปในห้องมีทีละนคร ใหญ่ แม่เอ๋ยไปทูลพระบาทไทยพระองค์เจ้าอยู่เมือง แก้วนางบ่รู้เรื่องตนผีดอกมากตัวฉันละมัวเมามากตั้งแต่เห็นพระองค์แล้ว อยากได้เป็นผัวแก้วภาษามีเที่ยว แม่เอ๋ยกันบ่ไปก้าว ย่านตายเมียนแม่นบ่ยา เออ ยแม่เอ๋ยน้อแม่เอ๋ย แม่ให้แม่นำคำนี้ไปทูลจาวอเพิ่นทูลบาดเบื้องพระองค์เจ้าอยู่เมืองบอกว่าลูกชายเพิ่นนั่นมาตัวแก้วให้แม่ไปคันแม่บ่ไปนะแม่แก้วตายคักๆละแม่ฉันบ่เคยมักผู้ใดปานนี้จักเทื่อนอกจากพระปิ่นทองละแม่เอ้ยเพราะฉะนั้นแล้วคันเจ้าบ่ไปฉันตายแท้ๆเจ้าบ่มีลูกสาวนำหมู่แท้ละแม่เอ้ยโอ้ยคันแม่บ่ไปนี่เจ้าก็สิตายสมลูกแก้วเอาจังซี่ซะแก้วเอ้ยแม่ว่านั่นเนาะแก้วเนาะ ลูกจงเศร้าโศ ลูกเศร้าโศกาให้โศกาพำพวงแม่สิไปพวงคุณทุนเจ้าแห่งพระองค์เออเศร้าให้เศร้าห้องแล้วก็มากินข้าวกินน้ำซะแก้วเอ้ยเออแม่สิฟ้าไปฟ้ามาเออแม่ฟ้าไปฟ้ามาเด้อแม่อยากหยังแก้วสิให้มันเต็มเฮือนเฮาพุ่นล่ะเออแม่อยากกินหยังก็กินได้ดอกแก้วเอ้ยเออเอาซะมีซะเด้อเดี๋ยวแม่สิฟ้าไปซะก่อนเอาได้อลูกหลาเออถ้าแม่อยู่นี่ล่ะเด้อแก้วเด้อ นางคันข้าวผู้เข้าเตยเลยลวงนางคันข้าวผู้เข้าเตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละตอบอาศัยดังสั่งเสียนเลียนละมีละกอมการขีละมีประดับประดอกไม้ผู้บาละบานบองบานบานดอกตาละบานบางไปยังมีบานเบยโบกบอกปานเป็นกันบานเต็มขันผู้เรียนละกันละเป็นโยมเป็นขันผู้เรียนละกันละเป็นโยมละสุมุดอนเกตแก้วผู้หอมคุ้มขี้กระดานดันดงดันหลิงลั่นไปสาหลิงเห็นไม่ทองเทพกันนิกาหลิงเห็นไม่ทองเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบก็จางชมใจก็เจ้าว่าเจ้าจอกใจกับบุษบาเบยบางในให้กวางและมีดวงดอกมีดอกจะปีดอกซ้อนซ้อนพัวดอกตวงดวงดอกไม้ในป่ามาลาหอมเจ้าว่าจอมแพงนางสีบางข้างไว้ยาย พอข้าวแล้วก็เดินไปสะเดียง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 อะเดียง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 อะเดียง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 ผู้น้อยกำเกียงเดินเลี้ยงแขงแขนน้อยอ่อนแอนกวยแกนแผ่นบีทุลีของทุลีก่อนละอ่อนแขนละแผ่นฟอน โอ้ยแก้วนางตกขมาคางได้ยินพอมาจากไข่คิดหลงไหลตนคิดปวงละเมอเป็นบ้า เสียนลาใจเศร้าเป็นหลงหลงลืมลืมพระองค์เจ้าจนหา ว่า ดวงมณีอันบิดาที่พ่อจ้าว่าแก้วดงกว้างนั้นอยู่ใสพ่อเอ๋ย อืม จักสิไก่หรือไก่แก้วนาคาบ่เคยเห็นแก้วพะนางบ่เคยเห็น จักสิไก่หรือไก่ในเขตเขาสุเมนแก้วพะนางบ่เคยเห็นกะสร้างจ่าหาเว้า ให้ลูกขอน้ำเจ้าจอมทำพญา ใหญ่ ขออย่าจำลูกไป เขาสุเมนหน่วยนา คันกลัวยาน แม่นละบ่ยา ยน้อพ่อเอ๋ยน้อพ่อเอ๋ย พออันมณีดวงแก้วอยู่ในดวงเขาใหญ่ อยู่ในไผ่กลางดาวดงกว้างป่าหนาจ้าว่าอยู่หม่องใดดอกพ่อเอ้ยแก้วพระนางบ่เคยเห็นบ่ให้นางไปบ่ได้บ่พอ ไปซะลูกหล่าเอ้ยเพิ่นมาบุพเพณีไผมันปั่นรอขาแท้แถนแน่นใจฟ้าแผนปั่นรอมาเออแม่นอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดก็สร้างว่าแต่เจ้า เออเป็นเนื้อคู่กับพระปิ่นทองอีหลีนั่นเด้อเจ้านั่นมันคนบ่สูงศาสตร์วาสนาคันเจ้าหาดวงแก้วมณีโซ่แก้วมาได้นี่พอสิแต่งงานให้เจ้าบ่ว่าแต่แต่แต่งงานซื่อๆแม้แต่แต่เมืองมิถิลานครแห่งนี้ก็สิเจ้ายกให้เจ้าครองครึ่งหนึ่งวันต่อไปเออไปซะลูกหล่าเอ้ยมันบ่ตายดอกอืม โอ้ยตัดสินใจสิได้ง่ายไก่จามิถิลา นั่งสิเดินไปหาหน่วยมานี่เขากวาง มันน่ะจำเป็นแล้วในใจอย่าได้เพิ่นโตเป็นผู้มีเงินเพิ่นเป็นผู้มีเงินโตเป็นเพื่อไผน้อยโตเป็นเสื้อไผน้อยจ่าเบ้าคิดอยากเอา แก้วสิได้ล่วงเขาสู่เม่นยอดดอยหลวงโสตกลงศิลานี้จากพระองค์กันเด้ออายเจ้าผู้ใส่ใจกว้างสิขอลาไปก่อนพี่เอ๋ยข้าได้เป็นคู่สอน พระนางแก้วสีตาวคือ น เด้อพี่เอ๋ยเด้อพี่เอ๋ย เดือนสามคอยเดือนสามคอยสักุณานั้นนี้มีนกแนบไม่ผู้เสียงห้องสัวแซวตนแก้มแก้วบ่กลัวเสียงสัตว์สามสัตว์สาสกุณีนางนกต่างกันมันลองหงหานหาวห้าวเขาเป่าป้าเป็ดปองเปียงละเสียงห้องเรียบเบิงปกปากเปียงมีโมกระโดแดงมีดำดอนดอกดอกดวงพ่วงพัวปัวนวลนันสิมันตานกันตามนั่งจะเดินเรียบลำหายห่วยหน่วยผู้ขึ้นไปดูสานีนอลำเยี่ยมลำเยี่ยมหลายเขตเข้าสูงก็บ่เห็นมันนี่ใส่นี่พี่พระองค์จ้าเบาไปนั่นเด้อไปหลายเขาหลายคำซ้ำดอยลอยแห่สะแบงหาหน่วยแก้วบ่พันพอแต่หินปีนไปอ่านผนังคอยยืนคอยยืนคอยยินแต่ยินนั่งคอยสองมือกอดลูกหน่อยตาเจ้าสองทางไว้วางนี่สากอนละนอก่อนนาสิยอสาทกยกลงเพียงนี้โอ้อกฉันชอกช้ำเหลือขนาโอ้อกฉันชอกช้ำเหลือขนาไม่มีคู่วิวาน้ำตาไหลพาวฉันเป็นสาวนี่ช่างหนาวหัวใจเสียงเรไรมาดิ่งร้องละงมทำให้ฉันตรอมตมชอกช้ำเหลือขนากาเบ้าห้องเสียงวอนบีวอนกาเบ้าห้องเสียงวอนบีวอนขีดอนซ่อนบางนี่ได้เดินเข้าป่าไผ่ลิงลำไม่เต้นตามลำสูงก็มียุ่งยังหนักตาดอยห้อยกลัว ฉันกลัวตัวน้องนี่นอนเปี่ยวยังไม่มีใครเหลียวคิดจะมาเป็นแฟนคิดไปช่างลำบากเหลือแสนถ้าใครอยากมีแฟนเชิญพี่มาจับจองได้แต่มองดูเดียนดาวเด่นละพระจันทร์วันเพ็ญนะสวยเด่นงามตา รักเขาไปไม่สมปรารถนาองค์พระเทพเทพาช่างไม่เห็นใจเลยเชยชมดาวกลางประไพพงเธอละเจ้าว่าเดือนสีคอยลมน้อยคอยผิวหิวตั้งต้นตับต่อสะดาวบานตับพลันเลี้ยนหล่อเลียบพนังหินเกิม